มาพ้อกันหลายปานนี้
อืม
<laughs>
เอากันมาฮอดมาถึงแล้วก็เว้าสู่ฟังมึงดูมีเด็ดๆมาฝากบ่
เออ เออ กัน มีมาฝากอยู่ดอกมือตะตองวดเนาะตามือวันที่2เนาะ
ครับ
พ่อโสฝันว่าอันไปเห็นตะไคร่น้ำ บัดนี้มันฟูขึ้นมาฟูขึ้นมาแล้วมันก็เลยขึ้นเป็นตัวเลข6ตัวเลยไหม
โอ้
ตัวเลข6ตัวเลยเห็นจ้าๆเลยเห็นสัตว์เห็นสัตว์ก็มูคือ
รางวัลที่หนึ่ง
มี953แล้วก็เบิ้งอีกต่อกันนั่น แล้วก็473
จำได้หกโตเลยบอกครับ
953 473
จำได้6ตัวเลยเรียงกันให้เป็นแถวเดียวกันเลย
9 953
เลขรางวัลที่หนึ่งตัวนี้
463
แมน
ตัวใดอีกตัวใดก็พ่อสวน
953 473
473
953473ได้พี่น้องเด้อ
แล้วก็เมื่อคืนนี่ก็ฝันว่ามีคนมาบอกพ่อโสให้ซื้อ ให้ซื้อ อันเลข2ตัวนั่นคือ ซื้อในเด้อ49 47มันวางสิล่ะ
ครับ
ซื้อในเด้อเลขตัวนี้49 47
ได้เทิงหกตัวได้เทิงสองตัว
บัดนี้พ่อโสก็เลยตื่น
ครับ
อันกำลังสินั่นอีกแม่ไก่แล้วเอามือ ขวาพอดี
ครับ
เพราะว่าศูนย์ให้เขา
ครับ
ว่าเขาลักรถมอไซค์
ครับ
เลขรถมอไซค์เลขรถมอไซค์คันที่เขาลักก็คือ เลขมันมีอยู่อัน7349
ครับ
ก็อยู่ในตัวที่พ่อโสฝันเบิดทุกตัวเลยว่าฝันได้เลขนะ
ครับ
นั่นแหละ
อยู่ในหกตัวนะบ่พ่อโส
อยู่ใน 6ตัว
เอาย้ำอีกนะครับ
ย้ำก็คือ953 473แล้วก็มือขึ้นเนี่ยมือขึ้น เพิ่นก็มาฝันอีกฝันว่าเพิ่นมาบอกให้ซื้อ47กับ49บัดนี้ก็เลยศูนย์ว่าคนมาลักเอารถบัดนี้ ศูนย์ ขึ้นบัดนี้ จังไดจัง ศูนย์ขึ้นบักแห้งบัดนี้กำลังสินั่นเขา บัดนี้แม่กายเลยมาปลุกก่อน
ครับ
เลขรถคันที่อัน ออกอันเลขรถอันมอไซค์คันที่เขาลักคันเขาที่ลักเอานั่น เลขทะเบียน7349งวดก่อนนี่ค่ะฝันว่าเขารับรถใหญ่รถอันปิกอัพ ก็ออก7887 งวดบางหนึ่งน่ะ
ครับ
รถคันที่จอดอยู่หั่นละ คันที่พ่อโสขับมาหั่นละ
ครับ ครับ
เมื่อเช้ากับเหตุการณ์อีกนึงบ่อยากมา ลั่น อัน สตาร์ทจังไดก็บ่ติดสตาร์ทจังไดก็บ่ติดได้ยู่ออกมาบ้านยู่ไปแล้ววันนี้เลยไปลงซ่อม <laughs> ก็เลยซ่อมแล้วก็เลยมานี่
พอโซสองตัวตัวใดก็ครับ
47กับ49ครับ
47กับ49
ครับ
47 49
ครับหกตัวแล้วแต่สิตัดเล่นเอาเด้อครับเด้อ
หกตัว บุ้ยมีหกตัวบ่ตัวใดแน่จ้า
ครับ
นี่
หกตัวมี953 473ครับ
เลขมันต่อกันเลยบ่ครับแต่ของโตน
มันต่อกันเลยมันขึ้นมาเรียงแถวเลย
เลขรางวัลที่หนึ่งเลย
รางวัลที่หนึ่งเลยตัวนี้
มันขึ้นก็ยัง
953 473
มันขึ้นมาก็ยังเข้าเขียนเรียงกันไว้นี่แหม
เลขหกโตเลยพี่น้อง
แม่น ป้าตัวก็ยังฝันได้ฝันสิไปหาไสสนอก
รางวัลที่หนึ่งคุณบอกพ่อนี่
สิไปหาไสได้เลขหกตัว
สิไปหาไสให้มันได้ตรงๆติพ่อ
แม่น
รางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ
แม่น คันผู้ใดหาได้คันถึก รางวัลที่หนึ่งก็บอกพ่อโสได้เด้อ
บ่ได้หาได้เนาะพ่อเนาะบอกแน่
แม่น
เลขท้าย 473
อ่ะ
แม่นครับ
โชว์ตัวเลขหน่อย
อ่ะ
แดงยังครึ่งนี่เนาะ
แดงจึงคืนเลยเอา
แดงครึ่งๆเลย
ครับ
สำหรับตัวเลขนะคะ FC ของพ่อโสนะคะ
พี่น้องนะครับ
นี่ละเลขพ่อโสฝันได้ มือวันที่สอง ฝันว่ามัน ไปพ่อโสไปใน ตะไคร่น้ำมันขึ้นเนาะขึ้นฟู่ขึ้น ฟู่ขึ้นแล้วมันฟู่ขึ้นก็เลย เดี๋ยวเห็นตัวแรกก็คือ953
ค่ะ
473จำได้แม่นเพราะเป็นหยัง
ครับผม
953473
ครับเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าคนมาบอกให้ซื้อ
จำได้ทั้งหกตัว
อืม
47กับ49ครับ
เด็ดเด็ดเลยตัวนี้
ครับกับตัวเดียวกันคือเก่า
ครับอยู่ในหกตัวเนาะครับเนาะ
ครับผม
แม่น ก็มีเท่านี้ล่ะที่พ่อโสฝันนะ
ครับ
ครับ คันฝันต่องวดก็พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดมักก็ เบิ่งผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านเอา
พอโซหันตรงๆเลยครับ
พ่อโสฝันแม่น แม่นบ่พ่อ
ก็คิดว่า พอสมควรอยู่
พอสมควรก็แสดงว่ามีความมั่นใจหลายนะคะสำหรับงวดนี้ก็แห้งได้หกโต
แต่ส่วนหลายเนี่ยส่วนหลายเนี่ย ตำลาวเพิ่นสิมาตลอด
ครับ
อืม
5งวด6งวดแล้ว
ค่ะพ่อ
ตำลาว
ครับผม
ตำลาวเขาตลอดติพ่อ
5งวดแล้ว
อันนี้คือตำไทยรัฐบาล
ตำลาวหางวด
อันนี้ตำไทยครับ
ไทยเนาะของพ่อโส
เอาตำไทยงวดคลิปนี้ตำไทยพี่น้อง
ครับ แม่นครับคลิปนี้ตำไทย
ค่ะ
ฝันได้คักได้แน่ได้ฮอดหกตัวรางวัลที่หนึ่ง
แม่น
แล้วก็เลขท้ายสองตัวอีก
ครับ
47กับ49คันออกมาตัวนี้สิบ่คักปานหยังบ่ล่ะพ่อโส
อันนี้ เป็นแนวทางให้ซื่อๆครับ
ค่ะ เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
คันมันออกมาก็ดีใจเนาะครับเนาะคันบ่ออกก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อเพราะว่ามันนั่น
ครับ
บ่มีไผฮู้
คือว่าล่ะมันบ่มีไผฮู้ล่วงหน้าครับ
ค่ะ
ครับผม
แม้แต่ตัวพ่อโสเองยังบ่ฮู้อยู่
พ่อสองตัวนี่มั่นใจตัวใดค่ะ
มันใจ47กับ49ครับ
โอ้สองตัวนี้บ่
ทั้งสองเลย
แม่นครับ
ตัวที่มั่นใจ47กับ 49
47 49บนล่าง
ไปกลับบ่พ่อ
ไปกลับครับ ไปบ่กลับก็จักสิไปเฮ็ดหยัง
ตับแตกแล้ว
ตับแตกบ่พ่อ
คนไปก็ต้องมีกลับ
ค่ะ
คันไปบ่กลับก็คือ
มันก็หลับไม่ตื่นรวดแล้ว
เออ หลับบ่ตื่นเท่านั้นแหล้วคันไปบ่กลับ
ตายเอ็ดเลดบ่พ่อ
ครับ
ค่ะเป็นแนวทางนะคะ FC ของพ่อโสนะคะ
ครับ
ไฟห้าไม่สาทำแน
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ
่
ครับ
ขอบคุณพ่อโสหลายๆจ้าขอบคุณค่ะ
นี่แหล้วเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
โซจะฟ้าไปอยู่ในนั้นก่อน
ขอบคุณครับ
หากล้องทั้ง
ไม่ซาทำแน่ครับ
หืม พังจะได้เหรอพี่ ล็อกบ่อยู่บ่
พ่อโส เมื่อคืนฝันวางไหนก่อนครับ
ฝันว่าคนมาบอกให้ซื้อเลข47กับ49จังซี่เลยวาจั่งสิล่ะ
ตัว
หืม
จังไหนก่อนพ่อโส
ไหนก็พ่อ
จังซี่เลย
จังซี่เลย
ทั้งซี่
แม่น
ฝันว่า
ฝันว่าคนบอกว่าซื้อไว้นะเด้อ47กับ49วาจั่งซี้
16 ตุลาคมเนี่ย
16 ตุลาคมครับ
จังใดก็พ่อ
เพิ่นว่าจังซี่เลยเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้
โอ
ตัวใดจังซี่น่ะ
้
เนี่ยเพิ่นว่าจังซี่เลย47
ตัวไหนครับ
49จังซี่เลย ซื้อไว้เลย
เมารถเลยบ่
คันออก คันออกเต็มหกตัวสิเหมารถโอปอลงไปขนเอาเงิน
ปิดซอยเลี้ยงอยู่บ่พ่อ
โตได้พ่อ
หกตัวคือ 953 473
สองตัวได้พ่อ
47กับ49ครับ เจ๋งๆเลยครับ
เอาซ้ำนี่ละพ่อมันเต็ม
เอาขอบคุณหลายๆพ่อ
แบตเบิด